มีนาคมนี้ดาวย้าย 8 ดวงจาก 10 ดวงครับ ใครไม่เคยฟังดาวต้องฟังอย่างเด็ดขาดเลยนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตเดือนนี้นะครับเราจะมีดาวย้ายจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็ระบบนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับคุณสามารถที่จะลงทะเบียนนะครับเพื่อดูดาวย้ายของตัวเองได้นะครับผ่าน LINE นะครับโดยแอดเพิ่มเพื่อนนะครับ LINE @ซินแสครับ ZINZAE ครับจากนั้นกดที่ปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดครับและที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมใส่โค้ด 456 ครับเพื่อที่จะได้รู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนที่จะมาเริ่มฟังกันครับลัคนาราศีกันย์ครับดาวที่จะย้ายในเดือนมีนาคมนี้นะครับเปิดฉากมาดาวแรกเลยก็คือดาวเสาร์ครับหรือว่าหมายเลข 7 นั่นเองครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 2 นาฬิกาครับซึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยเป็นช่องอุปสรรคนะครับโอ้โหแล้วก็เป็นอุปสรรคที่ค่อนข้างหนักหนาซะด้วยสิครับเพราะว่าจะอยู่นานเลยนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 ครับไปจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นะครับยาวนานประมาณ 2 ปีครึ่งเลยทีเดียวนะครับชาวลัคนาราศีกันย์ต้องเตรียมรับกับปัญหาอุปสรรคที่จะเข้ามานะครับก็จะมีอะไรที่ไม่ราบรื่นติดขัดบ้างนะครับอาจจะต้องทำงานหนักไม่ค่อยได้พักผ่อนนะครับหรือว่าใช้แรงงานมากขึ้นนั่นเองนะครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพสักนิดนึงนะครับนะส่วนสำหรับใครนะครับที่มีดาวอยู่ในช่องนี้นะครับคือถ้ามีเลข 6 อยู่นะครับ7เจอ6เนี่ยจะไม่ดีเลยครับเพราะว่าเป็นดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันนะครับทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคที่ร้ายแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดมีเลข 8 อยู่ในช่องนี้เนี่ยนะครับ8เจอกับ7เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่าพอมันเป็นช่องอุปสรรคนั้นเนี่ยแปลว่าก็จะมีอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ให้เป็นบททดสอบในการฝ่าฟันก็ขอให้คุณมีสติแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับดาวดวงที่2ครับก็คือหมายเลข0ครับหรือว่ามฤตยูนั่นเองครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 11 นาฬิกาครับซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตำแหน่งความเจริญนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์นั่นเองครับตำแหน่งนี้เนี่ยจะส่งผลตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ครับไปจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2572 นะครับก็ต้องบอกเลยว่านวัตกรรมหรือสิ่งแปลกใหม่ที่คุณคิดเนี่ยนะครับกำลังจะนำพาความเจริญมาให้ครับรวมไปถึงผลบุญผลกรรมที่คุณสะสมมานะครับก็กำลังจะส่งผลให้คุณนั่นเองครับจะมีความเจริญทั้งในเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดังทรัพย์สินที่เพิ่มพูนขึ้นนะครับแต่สำหรับใครที่ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าดาวจะเช็คบิลนั่นเองนะครับก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับจะไม่เจริญนะแต่ว่าจะกลายเป็นถอยหลังเข้าคลองแทนนะครับสำหรับหมายเลข0เนี่ยเป็นดาวที่เจอกับเลขอะไรเนี่ยก็ไม่ดีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีดาวอยู่ในตำแหน่ง 11 นาฬิกาแล้วมาเจอกับ0เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษเลยครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวพุธหรือว่าหมายเลข4นะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 1 นาฬิกาครับซึ่งก็เป็นตำแหน่งคู่ครองนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมครับไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคมนะครับก็สำหรับเลข 4 เข้าคู่ครองเนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจรจาต่อรองโอกาสใหม่ๆนะครับแล้วก็การมีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนคนทุกคนเลยนะครับพอเข้าคู่ครองช่วงนี้เนี่ยคู่ของคุณนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะก็อาจจะมีความ อยากเรียกร้องความสนใจอยากพูดคุยกันนะครับอยากเดินทางไปนั่นไปนี่ไปนู่นนะครับคุณก็แบ่งเวลาให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจนะครับโดยเฉพาะจากการทำงานนั่นเองนะอันนี้ก็ขอให้เจอคนถูกใจนะครับสำหรับเลข4แล้วเนี่ยเป็นคู่มิตรกับหมายเลข2นะครับเพราะฉะนั้นถ้า4เจอ2เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะครับก็จะมีการชิดแชทเจรจาเจาะแจ๊ะอะไรกันโอ้ยหวานหวานเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิด4เจอ8นะครับก็อาจจะมีการ ชิดแชทเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็มีการผิดนัดผิดสัญญานัดแล้วไม่มานะครับตกลงกันแล้วเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข3ดาวอังคารนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 10 นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับสำหรับตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งการงานครับและหมายเลข 3 เองเนี่ยหมายถึงเรื่องความขยันขันแข็งซะด้วยสิครับแปลว่าไงครับแปลว่าในเดือนมีนาคมนี้ชาวลัคนาราศีกันนะครับคุณจะมีความขยันกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำเลยทีเดียวครับนะระวังเรื่องความใจร้อนในเรื่องการทำงานสักนิดหนึ่งนะครับบางอย่างอาจจะไม่ได้รวดเร็วดั่งใจคิดนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยทำไปไม่เสียเปล่านะบางทีเราปลูกต้นไม้ไปเราเร่งให้มันโตไม่ได้นะครับเราทำหน้าที่ได้เพียงแค่รดน้ำพรวนดินใช่ไหมครับถึงเวลาเขาโตของเขาเองถึงเวลาเดี๋ยวเขาออกดอกออกผลของเขาเองครับแค่ระวังอย่างเดียวครับระวังว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเรามีหมายเลข1หรือเปล่าครับเพราะว่าถ้า3เจอ1เนี่ยเรียกว่าคู่ทะเลาะครับแปลว่ามีปัญหาในงานแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิด3เจอ6อันนี้เรียกว่าคู่เสน่ห์อ่อนกว่าวัยนะครับอันนี้ผ่านฉลุยงานราบรื่นนะครับแล้วก็โอ้โหทุกอย่างเนี่ยเป็นไปด้วยความสุขนะแล้วก็มีแต่ความชื่นมื่นนั่นเองนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข1ดาวอาทิตย์นะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง1นาฬิกาครับซึ่งเป็นตำแหน่งคู่ครองนะครับ1เข้าคู่ครองส่งผลตั้งแต่วันที่15มีนาคมครับไปจนถึงวันที่14เมษายนนะครับกินเวลาประมาณ30วันนะครับถ้ามีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คู่จะวางอำนาจเหนือคุณครับแล้วก็จะออกคำสั่งซะเป็นส่วนใหญ่นะครับคุณก็ระมัดระวังอย่าใจร้อนนะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่มีคู่นะครับก็เป็นเวลาของคุณแล้วครับที่คุณจะมีชื่อเสียงโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวเนี่ยมันเล็งมาฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับถ้าเราไม่มีคู่หรือไม่มีดาวอะไรอยู่ในช่องเลยนะครับก็หมายถึงตัวเรานั่นเองนะครับที่โดดเด่นมากขึ้นเพราะว่าดวงอาทิตย์คืออะไรครับจำง่ายๆครับจำแบบธรรมชาติเลยนะเวลาคุณเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นบนท้องฟ้าแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถเห็นดาวดวงไหนได้เลยครับแปลว่าเด่นแค่ดวงเดียวนะครับนั่นก็คือผู้นำนั่นเองครับ ดวงอาทิตย์ไม่ชอบดาวอังคารครับ1เจอ3ทะเลาะกันทุกทีนะครับแต่ดาวอาทิตย์ชอบดาวพฤหัสครับ1เจอ5เนี่ยก็แปลว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือนั่นเองครับสำหรับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข6ดาวศุกร์ครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 12 นาฬิกาซึ่งเป็นตำแหน่งโรคภัยครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมครับไปจนถึงวันที่ 8 เมษายนนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะไม่ค่อยอยากพบปะกับใครนะครับขี้เกียจแต่งตัวไม่อยากไปไหนหรือในทางกลับกันนะครับอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องของสวยๆงามๆเก็บเงินไม่อยู่จ่ายเงินมากมายเลยนะครับกับเรื่องการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมนั่นเองนะครับระวังเรื่องโรคภัยนะครับที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินครับเพราะว่าอาจจะทำให้น้ำหนักขึ้นได้นะครับแล้วก็ใครที่อายุมากแล้วนะครับโดยเฉพาะสุภาพบุรุษเนี่ยก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับโรคระบบสืบพันธุ์ต่อมลูกหมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไปเสริมหล่อนะครับอย่างเช่นไป ศัลยกรรมความงามอะไรต่างๆนะครับก็ได้หมดแค่ระมัดระวังว่าช่องนี้มีเลข7หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้า6เจอ7เนี่ยจะไม่ดีเลยนะครับนะมันเป็นคู่ศัตรูกันนะครับแต่ว่าถ้ามันจะเบาบางลงหน่อยก็คือ6เจอ3นะครับเพราะว่าเป็นคู่มิตรกันครับสำหรับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข9นั่นเองครับหมายเลข9หรือว่าเกตนะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง7นาฬิกาครับซึ่งถือเป็นตำแหน่งตัวตนเลยครับของชาวลัคนาราศีกันนะครับก็จะส่งผลตั้งแต่วันที่23 มีนาคมไปจนถึงวันที่19 พฤษภาคมครับก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีปัญหาอะไรก็ตามนะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ผลบุญกำลังเข้ามาช่วยปกป้องคุ้มครองคุณครับเป็นระยะเวลายาวนานกว่า60 วันนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปทำบุญปฏิบัติธรรมด้วยนะครับก็จะได้พบเจอกับครูบาอาจารย์หรือมีสัมผัสพิเศษได้นะครับเลข9ไม่น่าห่วงอะไรมากครับเพราะว่าเจอกับเลขอะไรแล้วก็ดีหมดนั่นเองนะครับแล้วก็9เข้าตำแหน่งตัวตนเนี่ยเขาเรียกว่าผลบุญกำลังมาให้ผลแล้วนะครับสำหรับดาวดวงต่อไปนะครับที่เป็นดาวปิดท้ายในเดือนนี้นะครับก็คือหมายเลข4ครับหรือว่าดาวพุธนั่นเองครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 12 นาฬิกาซึ่งเป็นตำแหน่งโรคภัยครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับคุณมีโอกาสเจ็บป่วยในเรื่องเกี่ยวกับช่องปากและฟันร้อนในหลอดลมหลอดเสียงนะครับโดยเฉพาะอย่างผมเองเนี่ยนะครับลัคนาราศีกันเหมือนกันนะแล้วก็เป็นคนที่ต้องใช้เสียงในการพูดหรือว่าในการสอนด้วยนะอันนี้ผมอาจจะต้องระวังความเจ็บป่วยตรงนี้นั่นเองครับแล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็ระวังเรื่องของการพูดอะไรไปแล้วทำให้คนเข้าใจผิดด้วยนะครับเลข4จะไม่ชอบเลข8นะครับถ้าเจอ4884เนี่ยระวังเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรต่างๆด้วยนะครับแล้วก็เลข4ชอบเลข2นะครับถ้า4เจอ2แบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็เป็นดาวที่ย้ายในเดือนมีนาคมนี้ครับสำหรับใครนะครับที่ชอบการ อ่านดวงแบบดวงดาวเป็นสถิติแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไปแจ้งเตือนทุกๆ ครั้งที่มีดาวย้ายนะครับผมจะมาบอกเล่าดาวย้ายแบบนี้ทุกๆเดือนเลยนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีสติกันนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับสามารถลงได้นะครับโดยการเพิ่มเพื่อนทาง LINE ครับ @ZINZAE ครับแล้วก็กดผูกดวงครับใส่เพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเท่านั้นนะครับไม่มีการตัดเงินอัตโนมัตินะครับระบบเนี่ยให้คุณใช้ได้ฟรี 30 วันเลยนะครับและสามารถใช้งานต่อได้นะครับโดยการแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับอย่าลืมใส่โค้ด 456 นะครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่โค้ดเนี่ยจะใช้ได้เพียงแค่ 7 วันเท่านั้นครับแล้วมาฟังดาวย้ายในเดือนถัดไปกันครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย add เลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา